ในคลิปวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนึงครับ ซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะทำกัน และผมครับพยายามจะฝึกนิสัยนี้อยู่ มันคือเรื่องของ Journal ครับ หรือว่าการเขียนบันทึกประจำวันนั่นเอง ก็การเขียน journal เนี่ยมันก็คือการที่เรานำความคิดของเราใส่ลงไปในกระดาษ หรือว่าใส่ไปในแล็ปท็อปหรือว่าคอมของเราก็ได้แค่ต้องเอาความคิดของเราไปเขียนไว้ลงในที่ใดที่หนึ่งที่เราสามารถย้อนกลับมาอ่านได้หรือทำให้เราเห็นความคิดของเราชัดมากขึ้นนั่นเอง และสาเหตุที่ผมกำลังฝึกการเขียน journal เนี่ยเพราะว่าส่วนตัวมองว่ามันสามารถช่วยขจัดความรู้สึกหรือความเครียดต่างๆ ที่ผมกำลังมีนะตอนนั้นได้ คือเวลาไหนที่ผมกำลังเจอกับความเครียดหรือว่าความคิดที่มันตีกันหนักมากจนไม่สามารถ perform หรือว่าทำงานได้เนี่ยผมก็จะเริ่มเขียน journal แล้วเพราะว่ามันสามารถช่วยเคลียร์ความคิดต่างๆให้มันปลอดโปร่งมากขึ้นเพราะเวลาที่เราเขียนความคิดของเราลงไปแล้วเนี่ยความคิดนั้นอ่ะมันเหมือนจะไม่ค่อยได้คิดต่อละเพราะว่าเราได้ใส่ไว้ในกระดาษแล้วไงมันเลยเหมือนกับถูกทิ้งไว้ตรงนั้นแต่มันก็ไม่ได้หายไปไหนนะคือพอเรากลับมาคิดมันก็คิดต่อนั่นแหละแต่ว่าข้อดีคือสมมติว่าผมจะอ่านหนังสือแล้วมันมีเรื่องบางเรื่องที่มันค้างอยู่ในหลังหัวผมเนี่ย ผมก็จะต้องมาเขียน journal แล้วเพราะไม่งั้นผมจะอ่านไม่รู้เรื่องผมอ่านไปประโยคนึงผมจะคิดถึงเรื่องนั้นผมอ่านไปอีกประโยคนึงผมคิดถึงเรื่องนั้นแล้วมันค่อนข้างจะเสียเวลาใช่ปะอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอาจจะมีเหมือนกันและอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมทำงานเขียน journal ครับมันคือเรื่องของการที่ผมสามารถ freeze หรือว่าหยุดความคิดของตัวเองณช่วงเวลานั้นที่เขียนลงไปได้ โดยปกติแล้ววิธีการเดียวที่เราจะสามารถเห็นตัวเองในอดีตได้มันคือเรื่องของรูปภาพใช่ไหมครับย้อนดูกลับไปดูรูปในอดีตว่าเราได้เปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนแล้วแต่ครับถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่เขียน journal นอกจากที่เราจะย้อนกลับไปดูรูปภาพของตัวเองได้เรายังสามารถย้อนกลับไปดูความคิดของตัวเราเองได้ด้วยซึ่งผมว่ามันวิเศษมากเลยนะคือผมเริ่มเขียน journal ครั้งแรกเนี่ยเมื่อ1ปีที่แล้วเป๊ะๆเลยในเดือนกันยายนแล้วเมื่อสักครู่ก่อนอัดคลิปนี้ผมก็มีโอกาสได้ย้อนกลับไปอ่านjournal ที่เราเขียนไว้ซึ่งตอนนั้นก็คือเหมือนเพิ่งเริ่มทำ YouTube เหมือนกันแบบเพิ่งอยากจะเริ่มจริงจังแต่ก็ผ่านมาปีหนึ่งแล้วยังไม่ค่อยก้าวหน้าเลย <laughs> โดยส่วนตัวผมจะใช้แอป Day One ในการเขียนซึ่งมันเป็นแอปสำหรับการเขียน journal โดยเฉพาะเลยซึ่งมันจะเก็บข้อมูลอยู่ในออนไลน์อยู่แล้วแล้วผมสามารถเขียนจากในโทรศัพท์หรือว่าใน MacBook ก็ได้แต่ทุกคนครับก็สามารถใช้เป็นสมุดโน้ตหรือว่าเขียนลงในกระดาษอะไรก็แล้วแต่ว่าแบบไหนเหมาะสมสำหรับคุณมากกว่ากัน แต่ทีนี้ครับไออันที่ผมได้กลับไปอ่านเนี่ยคือณวันนั้นเป็นวันที่9ก็อีก6วันเนาะก็จะครบ1ปีจากการที่ได้เขียนซึ่งณตอนนั้นก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้โพสต์คลิปเกี่ยวกับ how I manage money แล้วก็ตอนนั้นมีประมาณ200ซับตอนนี้ก็600ละโตขึ้นมาตั้ง3เท่า <laughs> ทั้งปีหนึ่ง ก็นะครับตอนนั้นผมก็พูดถึงตัวเองในอนาคตด้วยว่าถ้ากลับมาอ่านแล้วเนี่ยก็หวังว่าตัวเองจะมีความสุขนะตัวเองจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองทำ ก็ถ้าเป็นวินเมื่อ1ปีที่แล้วรู้ว่าตอนนี้วินณปัจจุบันมีโอกาสได้อยู่ใน The Library มีโอกาสได้ทำพอดแคสต์แชร์ message บางอย่างให้กับผู้คนเนาะนับแสนก็คือ 400,000 subscriber แต่คนดูอาจจะยังหลักหมื่นอยู่กำลังเติบโตพัฒนาความสามารถได้เพิ่มขึ้น ก็เชื่อว่าเป็น1ปีที่ค่อนข้างภาคภูมิใจแล้ววินในอดีตก็น่าจะภาคภูมิใจด้วย และเนี่ยผมก็จะเขียนเรื่องราวการเติบโตของผมไว้ใน journal ต่างๆ ทั้งความรู้สึกความเครียดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และแต่สถานการณ์นั้นว่าอยากเขียนอะไร และนี่ผมเลยมองว่าการเขียน journal มันเลยเป็นสิ่งที่วิเศษมาก เพราะว่าคุณสามารถบันทึกเรื่องราวของคุณ สิ่งที่เกิดขึ้นความคิดของคุณต่างๆ ลงในสิ่งที่คุณเขียนได้ แล้วตัวคุณในอีก1ปี 2 ปี 5 ปี หรือว่า 10 ปีข้างหน้า สามารถย้อนกลับมาอ่านได้เลยว่าผ่านมาแล้ว 10 ปี คุณณตอนนั้นเป็นยังไง นอกจากคุณจะเห็นรูปภาพตัวเองแล้วคุณยังเห็นความคิดของตัวเองด้วย ความเปลี่ยนแปลงในการคิดเป้าหมายณตอนนั้นคุณมองว่ายังไง ตอนนั้นคุณมีความคิดต่อเรื่อง A ว่ายังไง และณตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วยังไงบ้าง ผมมองว่าการเขียน journal เนี่ยมันเหมือนกับ time capsule ครับที่เราสามารถมองย้อนกลับมาแล้วเราเห็นสิ่งต่างๆ ที่ถ้าเกิดเราไม่เคยจดครับ มันจะผ่านไปแล้วแล้วมันผ่านไปเลย มันไม่สามารถเอากลับมาได้แล้ว เวลาในช่วงนั้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้วครับ แต่การเขียน journal มันคือสิ่งที่สามารถกักเก็บช่วงเวลานั้นของคุณเอาไว้ได้ ก็หวังว่าทุกคนคงจะได้ประโยชน์นะครับว่าทำไมผมถึงเขียน journal และผมก็แนะนำมากๆว่าอยากให้ทุกคนเขียน journal เหมือนกัน เพราะเพียงแค่คุณเขียนสำหรับการคลายเครียดของคุณเนี่ยผมมองว่ามันก็คุ้มค่าพอแล้วในการที่จะช่วยแก้ปัญหาต่างๆในชีวิต แต่เรื่องของ time capsule เนี่ยหรือว่าเรื่องของการย้อนกลับไปดูความคิดตัวเองอันนี้ก็แล้วแต่คนนะแต่ส่วนตัวผมมองว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมาก แล้วก็อยากจะเขียนให้มากขึ้น และนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งด้วยที่มาทำคลิป YouTube เพราะว่าอยากจะเหมือนเป็นการแบบ journal ไม่ใช่ journal ดิเรื่องเหมือนการแบบทำ documentary ของตัวเองทำเรื่องราวชีวิตของตัวเองว่าผมณตอนนี้เป็นยังไง ถ้าเกิดผมยังทำ YouTube ที่ต่อไปอีก 5 ปี 10 ปี ตัวผมในอีก 10 ปีข้างหน้าก็สามารถย้อนกลับมาดูได้ว่าผมณวัย 22 เป็นยังไงบ้าง มีความคิดยังไงบ้าง พูดติดขัดเอะอะ แล้วโตมาในอีก 5 ปีผมอาจจะพูดดีกว่านี้ก็ได้เนาะ ถ้าผมฝึกหนักมากกว่านี้ ใครจะไปรู้ แต่ก็เท่านี้แหละครับที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้ ก็หวังว่าผมจะสามารถทำให้ทุกคนครับอยากหันมาเขียน journal ได้มากขึ้น และผมสัญญาเลยว่ามันจะช่วยให้ชีวิตของคุณครับ ง่ายขึ้นและดีขึ้นอย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่อาทิตย์หน้า สวัสดีครับ